ดิซาซี่
To the goalkeeper, and he hits him on the angle.
เดสกาเซียครับ
Always gives Salah a... Oh,
คืนโอ้โหคืนให้โชต้า
Oh.
Garcia, head in hands.
แบบนั้นโชต้าล่อเป้าแล้วคืนซาร่าครับโอ้โห
Jota with a chance. And Salah says thank you very much.
หนึ่งศูนย์ครับ โอ้ย พลาดแบบนี้ลงโทษสิครับ
It's a gift. And you can't present presents like that.
โอ้โหหนึ่งศูนย์ลิเวอร์พูล นำแล้วครับ
Asensio swung in by Rashford.
เปิดมาแล้วครับโคนาเต้มงเคลียร์แม็กกินมงชงมาใหม่กลางประตูมงอีกมิงติดบล็อกสมัยยิงสวนอีกทีนึงโอ้โหได้ครับโอ้ตีเสมอหนึ่งหนึ่งโดยเทเลมันส์โอ้เคลียร์ไม่ขาดครับเกมรับ
Konate. There's McGinn.
โอ้ตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งครับตีเสมอได้
Immediately, Liverpool back
อ่ะแต่ดูหลุดมา ของโชต้าโอ้ยโชต้าโอ้โหให้มาใหม่ทางซ้าย
with Jota. Digne,
ลูกาดีน เปิดมาได้โขกวัดกินส์โอ้โห
four waiting for Villa. There's Watkins.
แซงเลยครับวิลล่าโอ้สองหนึ่งครับ
Time lead.
โอ้ยก่อนจบครึ่งแรกครับ
Ollie Watkins.
โอ้โหเรวัตกินเอาอีกแล้วครับล่า เดงจี้ครับซาร่าลากเข้าในหนีลูกาดีน
Salah,
ยัดเข้าในแม็กลิสอ่าเป็นกาเฟนแบกจ่ายมีย้อน
Gravenberch, Jota.
โชต้าซดลูก นี้โอ้โห
Good hit.
เช็ดคานโอ้โห
Oh, what a hit. Really good hit.
โอกาสของโชต้าเออแย่งเหมือนกันจากแม็กลิสเตอร์ไหลเข้ามาตรงกลางครับอลิเซอร์อาร์โน
Very Alexander Arnold.
อลิเซอร์อาร์โนขวาว่างเลือกให้ซาร่าครับ โมซาร่า
Salah.
แตะหนีลูกาดินแล้วคืนอลิเซอร์อาร์โนอลิเซอร์อาร์โนยิงลูกนี้แล้วโบสองสองครับโบตีเสมอได้ครับโดยอลิเซอร์อาร์โนเอาละครับ
Alexander Arnold. two two.
ลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกมได้ครับ
Aided by deflection.
บอลทางขวาครับคอนเนอร์แบดลีย์
Touch for Bradley. And it's a good one.
ไหลถึงมาโซ โบสไลหลุดแล้วครับไหลต่อ
And it's played in Szoboszlai.
ตรงนี้โอ้โห
And here comes Nunez.
โอ้ยดาวิดนุนเยสโอ้
And that could have underlined a sensational substitution.
ยยิงลูกนี้ข้ามคานครับ
Oh, was that his first touch, John?
โอ้โห ลูกตั้งแต่จากประตูของลิเวอร์พูลเท่านั้น ไม่ได้เต็มมุมนะวิลล่าบอลยาวของโรเบอร์สัน
Tough game to call at this stage now.
ดา วินมง
It's really tight, and both teams have got people out there that can hurt.
ชงมาไม่มี ใครติดไทโรนมิงส์มิงโดนโฉกจากดาวิดนุนเยสอาโอกาสดาวินแตะดิ
Mings. Here's Nunez. Out comes Martinez.
แต่มันไม่ผ่าน นี่มีมาร์ติเนสครับโอ้โห
How about that for timing? Wow.